เห็นยังกันเถอะ
เกือบละ เห็นเห็ดอยู่ข้างถนนหลายหลาย สิบ่ได้เป็นกับตาผมบ่ โอ้เน่า
อืมนี่ได้กับตา
โอ้เน่า เน่าหมด เดี๋ยวมากินมาพี่ อืม อืมเนาะ
อืม
หอยเพิ่นก็เก็บอยู่ เพิ่นเก็บบ่หมด ปฏิบัติตาม
พี่ทั้งหน้า พี่ทั้งหน้ามานี่
ฮะฮะ
ทั้งหน้ามา
เดี๋ยวพี่พี่ก็
นี่ปะ
มันบ่เห็นมันอยู่ในหญ้า มันอยู่กองเพิงนี่
นี่นี่ดิดิ อันนี้นี่ดอกนี้เข้ากันเหยียบเหยียบ อันไหนไปงานอันนั้นเป็นเงาเลยมือมือนี่ก้อยเนี่ย
โอ้ย ว่าจะมาเอาตรงนี้นี่ ยังบ่เห็น มันผสมอยู่ในขี้ดินหรือเปล่า
อืม อืมนั่น
งาม
เพียเพียข้างหน้ามาเพีย
อืม ฉันเหยียบ
หารถน้ำถนนไปครับผม
เรือน้ำท่วมต้นเนี่ย เรือน้ำท่วม อุ้ยนี่อย่างแบบ อืมงาม
น้ำพี่อย่าให้แม่งหนาพี่ที่ฉันก็ตามให้
เขาจะเก็บเห็ดอ่ะ
ต้องกินเห็ดที่หมองคูนดิ
อืม น่ะเราเรียนมา ว่าได้บ่สั่ง ได้อยู่ ออกไปหมดอีหลีอะเนาะ
พี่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 
โอ้ปะ ข้างหน้า โชคดีต้นนี้แบบเพิ่นมาเบิ่งทางนี้ อืม เอา
อืม
เอา
นี่ตามมันอืม เราหามา
น้องบ่เห็นเห็ดเบิ่งคนกันเลยค่ะ
ไม่เห็น พี่เดี๋ยวดอกน้ำ
อืม
พี่พี่พี่เงาไว้ จับเลย
อืม อืม ทางถนนงาม อืมเดี๋ยว มีดกับบ่ได้มากินนะ ถือบ่ได้ดอกเดี๋ยวเอา มันหมดเลย อืม
เก็บอย่างแล้วเป็นดอกกับนี่ไปคนละทางกันเลย
เมียน แต่ว่างามงาม นี่แหละเขาเราเก็บเห็ดตั้งเสียเขาสิได้เห็ดพี่น้อง คันอยู่ในดอนนี่ก็ได้อยู่ดอกละแต่ว่า นี่
นี่ฟาง
ฟาง บ่ได้ เห็ดดีพูดนะ
นี่ครับ
ดูได้ไหม
ลุยหาน้ำถนนไปครับ
เป็นดำน้ำซื่อ
ยังเอาหยาเลยพี่เอาพุ่นยี่มึงหยาเห็นไหม
ขาฉันก็มีต้นน้ำ
อันนั้นอันนี้ไกลมั้ย
ข้าสังกมิตรน้ำ มันได้อยู่ในฝั่งอยู่ในกิน อืม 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 โอ้งามนี่บัง
งาม
พาไปเอาเห็ดให้นาเนี่ยมือเนี่ยเนาะ
ข้างหลังพุ่นเป็นเงาอยู่
อืม พี่น้องคันเป็นว่าเพิ่นน่ะเนี่ยก็อยู่ของน่ะน้ำบ่ท่วมน่ะเนาะบังเนาะ
มีลุมอีกเนี่ย
แต่จะสอนนี่
นั่นแหละ ข้างหลังมันเป็น อืม อืมงาม
ขายอยู่ดอกจ้าเห็นอยู่ขาเก็บง่ายอยู่ เพิ่นก็ได้อยู่จ้า
ที่อันเป็นเงาเนี่ย อันเป็นเงา
อืม อืม เราเก็บน้ำให้น้านี่เพื่อดอกหมก โอ้เราก็ได้หลายตัวนะเนาะ ออกไปหมด
นี่
ได้หลายแล้วบ่จ้า เพิ่นเอาก้อนตี ขันเพิ่นบ่ลงเอาสิลงอันละเนี่ย
นี่อีกดอกนึง
มันมีหญ้าเฟียน่ะเห็นบ่ บอกนี้เนาะบ่เนาะ อืม อืม เป็นตะคริวน้ำแต่ว่า โอ้ โอ้
อืม
อืม ออกไปหมดพี่น้องเสียดายอยู่ในของนี่ น้ำกระท่วม น้ำกระมาท่วมพุ่นน่ะ น้องมีแตลอกเห็ดต้นน่ะ พุ่นน่ะ ดอก
หาเก็บน้ำถนนไป
อืม งาม
งามครับ มาทำถนนไป นี่
สิได้นั่ง สิได้นั่งสิได้นอนเก็บ
เห็นปะ ดอกงาม
มันดูกรอบเนี่ย
ไม่ใช่โอ้เด้ อืมเกิดน้ำสิ
อืม อืม โอ้ย
ถนนไปแล้ว อืมไม่นี่เบ็ดน้ำหยามันน่ะข้างหลังไปน่ะ
นั่งมัด นั่งกัน
ด้วยเห็นปันไดครับพี่น้อง
หัวเข้าบ้าไหว
ไม่เห็นเดี๋ยวเก็บเก็บหมดเลย
เอาสนะไว้ละ
กระเป๋าไว้แล้ว นี่แหละพี่น้องเบิ่งการเก็บเห็ดเนาะเพิ่นถามว่าเขาดอนเถอะไปเรื่อยๆครับ
มันเก็บเห็ดเด้อพี่น้อง ถามว่าเสริมก็ได้หลายนี่ มองละหน่อย
พุ่นพี่น้องเพิ่นก็เก็บอยู่พูนครับน้ำคูแบ่งกันเป็นคนละคู มันคนละฟังครับ <laughs> หาน้ำถนนไปนี่นะครับ นี่เด้เพิ่นก็เลาะไปเรื่อยๆคนก็ไปโอ้ พุ่นน่ะพี่น้องเฮ็ดอยู่ฟังพุ่น
เขาจนได้ทีล่ะ
เพิ่นจะได้ทีนะครับ <laughs> เลาะหามาครับผม
เพราะว่าสิตน
ซองมาซองมา นี่เด้เหรอ
เอาเอาเอา
อืม
เดี๋ยว
โอ้โห เบิ่งนะ
<laughs>
<laughs> ใช่ได้ยางลุยน้ำนะครับ <laughs> หาเก็บ
ไปอยู่ดอกจ้า ตัวไม่ป้าหรอกว่าเป็นตัวผู้อื่น
พี่พี่ เดี๋ยวเรามาทำหนุนพี่
โอ๊ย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 
ไงก็เก่าครับ
มืออื่นก็ใหญ่ล่ะ
นอกจากคนจะมาน้ำก้นนะครับ โอ้แต่ยังดอกงามปูปู งามนี่ ไปครับ
ฮะ
ไม่ไปครับเลือด จับเหรียญแล้วครับ
เพิ่นเสียบไปญี่ปุ่นซะล่ะ โอ้
ไป
เฮ้ยทายไปหางพุ่นหรือเปล่า
พุ่น
เจ้าของน้าเพิ่นบอกเก็บ
เจ้าของน้าบอกเก็บเลยเต็ม
เพิ่นเอิ้นไปเก็บน้ำ
โอ้
เพิ่นเอิ้นไปเก็บน้ำไปเก็บน้ำเพิ่นได้ปุ่นน่ะทายไปเห็ดเบิ่งเห็ดน้ำเพิ่นได้บ่
พุ่นนะครับแม่นเบิดพุ่นน่ะเห็นว่าครูน่ะพูนพุ่นละครู
อายุ
พุ่นน่ะ
ก็แม่นหนูได้เนาะ หนู หนูสิครับ
อีพี่ไม่เคยเห็นเห็นเห็ดปานไหนครับมันสั่นมันทางยาก
พูดเบิ่งพุ่น เฮ้ยมันอยู่ฟังนั่น
มันอยู่ฟังนั่น
มันอยู่ฟังนั่นเขาอยู่ฟังถนน
อะไรทางไหนไปจนบ่เป็นตะไปบ่เถอะเขาขี่ไปได้บ่ ถามมันได้เพิ่นให้เข้าไปบ่ อันถามมันนะ อันนั้นเข้าไปได้บ่นะครับ อันนะครับ ไป
แต่เทื่อมันออกติ
มันเที่ยวมันออกกี่ร่องไปซ้อมมึงกันครับ ไป
อืมพี่นะ
ไปแล้ว
อืม เจ้าของนะเรามาเก็บ
ไปเก็บไปครับ
แถวน้ำร้อนแห่งหลาย ใช่ปะ เป็นเปลี่ยนก็ออกอยู่ตัวไหนเนาะ
นี่พี่น้อง ดอกมันสวยๆครับ
เออเดี๋ยวลองย่างไปเบิ้ง อืม อืมออกไปหมดอืม งาม เดี๋ยวของน้ามันก็บอกมาเก็บเด้อพี่น้องเด้อ บอกให้ฉันไปเอาเก็บผักกระโดนเตี้ย
ดูเดียว
เมื่อกินเมื่อสั่น เพิ่นว่า เรามาหนาซื้อที่เราบ่ได้มาเก็บเห็ดเรามาปล่อยงัวไปเห็ดออกหลายอยู่คันเทนาแล้วเราเก็บเอา พูดละสองถุงอันนั้นได้สามหมวกแล้วกองไว้เป็น กองไว้เป็นพูนเป็นพูนอยู่
พี่พี่หลัง
ขี่หยางเสร็จแล้วเห็ดให้เห็ดงาม
นี่ครับดอกสวยๆหนึ่ง สองครับ
นี่ปั๊ม
งาม
เห็นแล้วเรากินบอกกินเอาหนึ่ง โอ้เห็ดหน่อยแต่ว่าเห็ดฝูงเนาะ
เนี่ย มันเป็นเห็ดไปนะเห็ดงุ้ม
พี่น้องเก็บแบบนี้เลยนะ บานเต็มที่กำลังงาม
ไม่ได้พี่มึงหยามึงเนาะ
อืม น้อยนี่แล้ว มาเก็บเรื่อยๆขี่มาเรื่อยๆเมื่อนี้เพื่อมาอำเภอเพ็ญ <laughs> มาพอเจ้าของนาพอดีดิ เก็บเอานี้ซะ
ต้นออกไปเรื่อยๆเนาะ
เนี่ยแล้วเบิ้งบานไปเวอยู่แข็งดีดิ ต้มต้มแกงนี่รุ่นไม่ได้ผ้าแกงเป็นดอกรส โอ้บักกระโดดเตี้ยอีหลีต้นน้ำบอม
พี่น้องมึงดอกเห็ดเนี่ยเป็นดอกสิ แต่ดอกงามเลยสิ
ดอกนี่คือแล้วมันแข็งดี อืม อืมงามนี่ ให้ถึงสัน ให้ถึงสันเป็นตะคง เออปุ่นทั้งลมเก็บมาเนี่ยโอ้หลายแท้
โอ้ หลายอยู่
อืมอืมเก็บมาแน่บ่
เห็นมา นี่สามตัว
น้องไปเพราะไรเพิ่เบิ่งดีๆเลยมันดอกน้อยๆแต่ว่าขาตุ๊ปุนี่ดิ
หนึ่ง สอง แม่น
อืม
สาม
อืมมาเพิ่นลุยเอาอีหลี
สี่ นี่พี่น้องเบิ่งครับอืมดอกเห็ดนะแต่ขางามๆเถอะ
งาม เนี่ย ยอขี้กับมึงไปที่บ้านพุ่น เนาะ
พัดลมเย็นๆมันเตะ
เพราะว่ามันดอกน้อย เนี่ยนั่นเลยก็ได้ดอก ยมมาโหลด
อืมสวยครับ
ต้นก็หักมา
นี่พี่น้องมา
ไม่เข้าไปบ่ได้
หนึ่ง สองดอกครับสวยๆนี่พี่น้องเต็มละ
ฟังถึง
เต็มกำแล้วครับโอ้แต่ขางามๆ
มึงไปหาเธอก็ได้ ตอนกลับค่อยเอา
ต่อกลับขึ้นทางนั้น
ขึ้นถึง
อีก
มันออก
โอ้ขานะ เอาอย่าเก็บกันครับ งาม
ก็เลยออกซ้ำนี่แต่ว่าขาปุลุดีดี
อืมขานะ
อ่านมาผม
นี่ อืมงามดีพี่เธออยู่ไปพี่พี่พี่
งาม อืมเดี๋ยว
เคลียร์มึง ไปดอกงาม
เพราะว่าเอาโลด ไปต้มนี่โอ้พี่น้องติดใจเนี่ย มันต้มดีต้มบ่ขมแล้วก็ มันดกดีต้นต้น
นี่
เห็นป่ะ มันเป็นหน่อยๆพุ่นนะเก็บอันนึงก็ได้กลับอืม อืม คันมีหยาเนาะเสื้อดีนี่ มันมันเฮิงมันหงพี่น้อง เห็ดเหิงหลายเด้อพี่น้องเด้อป้าได้กลับไปเก็บขันใหญ่ขันคือว่าพี่น้องอันนั้นเนี่ยอีกสองสามมื้อก็ได้เก็บเนี่ย
แม่น
อืม พี่น้อง ปานเห็ดเพาะ เมื่อกี้มาปานเห็ดเพาะ น้ำถนนนะค่ะพี่น้องสิว่าเขาสั่งเก็บดอนได้ไม่ได้เก็บดอนเด้อเห็นน้ำถนนมาพอ
สี่ดอก
เจ้าของน้าเพิ่นพอดีเพิ่นบอกว่าขึ้นมาเบิ้งแน่ เพิ่นเก็บเอาอยู่ลุม
ไป
เพิ่นเลยว่าขึ้นมาเบิ้งเนี่ย
พี่มันใจดีนะ
อืม ผักกันเต็มสวนอยู่เก็บรถเด้อ
เอาโลด
เอฟซีบ้านเอฟซีอำเภอเพ็ญ
ดอกไม้เพื่อน
อืม
พี่พี่
นี่หน่อยเด้อนะ งามเลยเด้
กำลังดอกงาม
อืม งามก็อยู่ในดอนอีก ดินล่มๆมันนะ อืม
พี่พี่เอานี่เห็นไหม
อืม ตรงไหนมีหญ้ามันเกิดรถขาว
พี่ลุงพี่ ไปไหม
ได้ปะ
สองดอกคุณตุน ดอกหนึ่ง งาม งาม
เกิด แต่ว่าซุ้มเราได้หันเป็นเห็ดน้าปังก็เลยบานดีเนาะ สาวเสริมอยู่หนทางเดียวไปจนบานเพอเวอร์พะว่าอยู่พี่น้อง
ดอกงามงามขาก็งาม นี่เป็นแข็งดีบ่ โอ้เนี่ยไม่ได้ ดอกงาม ดอกเธอ ดอกงามนี่
งามอยู่ดิขันเป็นไงถ้าเบิ่ง มีเสียงว่าไงเนี่ย
เลาะมาครับ ออกไปเบ็ดอยู่เนาะ เดี๋ยวเดียดอีกกันนี่
อืมนี่น้อย บานบานพุ่นละเห็นดีหมด ว่าเสียงเขาดอก
นี่พี่น้อง ไปคนละทางกันอีกแล้ว โอ้แข็งดีนี่
แข็งนี้
แล้วต้องมึงนี่หัก ว่าเบิดอีกครับทั้งนี้นี่
พี่นะ
นี่เลาะน้ำตีน้ำมานี่
อืม น้ำตีนนะคันน้ำมาเก็บนี่คันระดับน้ำขึ้นอีกนี่เน่าเลยเนี่ย อืมพี่น้อง คุณน่ะอยู่ลุ่ม มันตกลงไปเน่าบัด
แม่น โอ้หมานอยู่
อืม นั่นอยู่ คันเป็นว่าอย่างก็ อยู่ในของ เพิ่นบ่เก็บก้อนแล้วก็น้ำบ่ท่วมถ้าไหนหัวดำได้เล่นน้ำนี่
นี่
มันเอา
ตาอีกแล้วครับนี่พี่น้อง
พี่น้องเบิ่ง
หมานครับหมาน
กระตาที่
สาม
สามเนาะ ตาที่สามบ่เต็มหลายแต่ว่าก็ได้เต็มอยู่ใส่เข่งนี้นะ
ไปเขียนนี้เลย
แต่ว่าเห็ดงามกระตานี่เห็ดให้นาค่ะคุณน่ะ
โอ้
เราเห็นบ้าง
รุ่นนี้มาสิครับหมาน
อืมมันเหอะแน่เพราะว่าอันนี้ก็
เอาไปซ่อมครับ
เขาไม่ได้ซ่อม
หอบไปแล้วน้อง
หอบเอา
เอาแล้วครับพี่น้องหมาน
เพราะว่าน้ำนั่นน้ำเพิ่นเก็บเห็ดขมกับจังซี่ล่ะค่ะบ่ต้องย่านเสื้อหมดหรือว่าบ่ต้องย่านบ่มีเสื้อเด้อค่ะตราบใดที่ยังมีใบยูคากับต้นยูคาหรือว่าเพิ่นยังตัดอยู่กะพี่น้องกะนั่นล่ะบ่ต้องไปย่านเพิ่นผู้ใดเฝ้าผู้ใดนั่นกะสามารถเก็บแล้วก็เมื่อตัดขานั่งตากตากพัดลมอยู่บ้านพุ่นก็ได้เนาะคุณน่ะทายพี่น้องเบิ่งแน่เถอะ
นี่เลยครับ
อืม
ตาหนึ่ง
ตาหนึ่งแล้วนะคะ
นี่ครับตาไงครับ
อืม
อืมมันมัน
ตามกระต้านั่นแหละเฉลี่ยใส่กันกันเลย
มันครับ โอ้
ถุงมาเก็บถุง
ไปเรื่อยๆครับ
ได้ได้เก็บขยะ เนาะค่ะสิไปต่อนะพี่น้องเพราะว่าเสริมสิเลาะตามให้น้าไปขอบพระคุณเจ้าของสวนเพิ่นอันเจ้าของสวนเจ้าของน้าเพิ่นน้ำพุ่นน่ะ เพิ่นบอกไปเก็บผักกระโดนเตี้ยเมื่อพันค่ะ
ว่ากระโดดเตี้ยอยู่พุ่นนะ
ทั้งเห็ดทั้งอย่างเนี่ยเพิ่นก็บอกขึ้นไปรอในเด้อสาวเสริมแต่มันเกิดพี่เห็นเลาะบ่ไหวดอกเราได้หลายหมวกละแล้วยายไปเนาะถ้าสั่นเขาก็สิเลาะเก็บอยู่ดอกคันเป็นว่าบ้านนั่นก็ได้คือสิบ่เลาะบ่เห็นมันเป็นเป็นแต่อีจริงเห็ดออกอยู่ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
บ่าวสวัสดีครับ
เสริมหักพี่น้องนะคะ